สวัสดีครับ ส่งงานนะครับ MG5 นะครับ ก็มาติดตั้งที่แถวนครปฐมนะครับ เรามาดูงานติดตั้งกันเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่มีการตัดต่อหรือแคปสายไฟแน่นอน งานติดตั้งก็ประมาณนี้มาดูกันนะครับสำหรับมุมมองกล้องหลังนะครับ ที่เราจะให้ดูนะครับ ก็จะเก็บไว้ด้านหลังแบบนี้เลย ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มุมมองของกล้องหน้านะครับ ก็จะขึ้นให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ จะอยู่หลังกระจกพอดีสวยๆเลย ตามขอบเก็บให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ MG ต่อมามาดูตรงนี้ครับลูกค้า ตัวนี้ นี่ปกติทั่วไปนะครับ ก็ซื้อกล้องมาเองก็ จะเสียบกับตรงนี้กันนะฮะ ตรงช่องนี้ก็สามารถเสียบได้แต่เราไม่ได้เสียบกับตรงนี้นะครับ คือเข้าร่วมกับฟิวส์เลย เพราะกล้องรุ่นนี้ไม่ใช้แบตนะครับ ก็จะเข้ากับฟิวส์แท็บเลยนะครับ ก็เก็บให้เรียบร้อยไม่เกะกะนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ ลูกค้า สวัสดีครับ